ก็ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับวันนี้ก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยน โบโวแอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ เปิดแอร์แล้วแอร์ไม่ออกนะครับ มอเตอร์ของแอร์มัน เสีย นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Isuzu Dragon Eye นะครับ พวกกลุ่ม D Max อะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ โบโวแอร์มันจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะมาถอดเก๊ะนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะ ก็จะมี สกรูอยู่ สองจุดนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เป็นสกรูน็อต ครับ พอดีผมทำงานมือเดียวนะครับ เดี๋ยวถอดเสร็จแล้วก็ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ถอด เก๊ะหน้ารถออกมาแล้วนะครับ โบโวแอร์มันจะอยู่ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ก็ จะมี ครับมันจะมีน็อตด้านใต้ โบโวตัวนี้นะครับ มีสกรูอยู่สามจุดกับกับสามตำแหน่งนะครับ ก็คือ ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ อยู่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งก็คืออยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ ครับเมื่อขันสกรู ออกมาแล้วนะครับ ก็ ตรง ตรงตำแหน่งนี้นะครับ จะมีท่ออยู่นะครับ ให้ถอดออกนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะมีเป็นจุ๊บ ไฟอยู่นะครับ ก็ต้องถอดออกนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ ลักษณะโบโวแอร์ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวติดรถนะครับ ใช้มานานแล้วนะครับ รถก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ตัวนี้ได้ตรวจเช็คมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็คือตัว generator ของมอเตอร์นะครับ มันมันสึกนะครับแต่ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ นี่ครับผมสั่งตัวนี้มานะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ นะครับ นะครับเปรียบเทียบของเก่าของใหม่นะครับ ของใหม่ ของเก่าจะดูว่า งานเนื้องานอะไรต่างๆดีกว่านะครับแต่ตัวนี้ผม เอาของธรรมดามาใช้งานนะครับ ก็คาดว่าน่าจะได้สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะใส่นะครับมาเทสกันก่อนนะครับว่ามอเตอร์ได้ ทำงานได้หรือเปล่านะครับโดยการเสียบ กับไอ สวิตช์ก่อนนะครับ นะครับ นี่ต้องสตาร์ทรถนะครับ โอเค ก็ปรากฏว่าหมุนนะครับเดี๋ยวใส่กลับที่เดิมได้นะครับ นะครับก็เป็นนั้นว่าใช้ได้นะครับ ก็ลองเปิดแอร์ดูนะครับ อันนี้เบอร์สอง แรงได้อยู่ โอเคอยู่ ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็ เสร็จแล้วก็มาประกอบกันได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานครับเรียบร้อยนะครับ เสร็จไปเรียบร้อยสำหรับกับการเปลี่ยน โบเวอร์แอร์ของ Dragon Eye นะครับ ตัวนี้นะ ไม่ยากนะครับ อะไรที่ทำเองได้นะครับ ก็ชวนกันทำเองดีกว่านะครับ จะได้ประหยัดนะครับ ซื้อของมาราคาก็ไม่แพงนะครับ ค่าแรงเราก็ไม่ต้องออกนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆใหม่ เดี๋ยวค่อยมามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ